สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์ต่าย
สวัสดีค่ะอาจารย์แอม สวัสดีค่ะ แนะนำตัวนะคะ อาจารย์ดรนิธิชาธรรมธนากูลนะคะ และ
อาจารย์ณัฏฐณิชาฉายรัศมีค่ะอาจารย์เป็นอาจารย์ประจำภาควิชาเศรษฐศาสตร์คณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ
ค่ะ ในวันนี้เราจะมาพูดคุยกันกับเรื่องของงานวิจัย ซึ่งขออนุญาตเรียกนะคะ อาจารย์น้องแอมนะคะนี่อาจารย์พี่ต่าย
อาจารย์พี่ต่ายค่ะ
ค่ะ อาจารย์น้องแอมได้ตีพิมพ์งานวิจัยที่น่าสนใจมาก เล่าให้พี่ฟังหน่อยได้ไหมคะว่างานวิจัยนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร
อ่ะจริงๆต้องเกริ่นก่อนนะคะว่างานวิจัยที่ทำเนี่ยมันค่อนข้างเป็นในลักษณะของการต่อเนื่องกันเลยนะคะแต่ว่าตัวที่ตีพิมพ์ไปแล้วเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเดินทางซึ่งจริงๆมันเป็นกิจวัตรประจำวันในชีวิตของคนเราเลยก็คือคนเราต้องออกจากบ้านใช่ไหมคะเดินทางไปทำงานส่วนเด็กๆก็คือต้องเดินทางจากบ้านไปโรงเรียนนะคะซึ่งเราก็สนใจประเด็นนี้แหละเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าในชีวิตของคนเรานะคะเราก็เลยอยากจะรู้ว่าการเดินทางในชีวิตประจำวันของคนเราเนี่ยมันมีผลต่อสุขภาพกายแล้วก็สุขภาพจิตยังไงได้บ้างส่วนตัวงานที่ตีพิมพ์ไปแล้วเนี่ยเรามุ่งเน้นไปแค่เฉพาะกับกลุ่มคนในกรุงเทพมหานครนะคะสิ่งหนึ่งที่เราสนใจเลยก็คือเราอยากจะรู้ว่ายานพาหนะประเภทไหนที่จะมีผลต่อการเดินทางที่แบบทำให้สุขภาพกายแล้วก็สุขภาพจิตของคนเราเนี่ยมันมีความแตกต่างกันได้บ้างที่เรามุ่งเน้นไปที่กรุงเทพมหานครเพราะว่ากรุงเทพมหานครเนี่ย
อืม
มีความหลากหลายของยานพาหนะในการเดินทางใช่ไหมคะพี่ต่ายก็คือจะมีทั้งในเชิงของรถโดยสารสาธารณะมีทั้งรถยนต์ส่วนตัวนะคะแล้วก็มีรถไฟฟ้าด้วยเช่นเดียวกัน
อืมค่ะ
แต่ว่าผลงานที่ต่อเนื่องมาหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมีการมุ่งเน้นไปถึงในเรื่องของกลุ่มเดินทางที่เป็นเด็กนักเรียนโดยเฉพาะด้วยเราก็อยากจะรู้ว่าถ้าเกิดเด็กนักเรียนต้องเดินทางในระยะทางที่ไกลมากขึ้นหรือว่าใช้ระยะเวลาในการเดินทางที่นานมากขึ้นเนี่ยเขาจะมีผลต่อสุขภาพกายแล้วก็สุขภาพจิตของเด็กด้วยเหมือนกันหรือเปล่าอันนี้ก็จะเป็นงานคร่าว
เป็นงานวิจัยที่น่าสนใจมาก โดยเฉพาะในเรื่องของเกี่ยวกับเด็กนักเรียน แล้วก็ในเขตกรุงเทพมหานคร อย่างที่อาจารย์แอมได้พูดมาเรื่องของ
ๆใช่ค่ะ
มีความหลากหลายในเรื่องของระบบการขนส่งไม่ว่าจะเป็นทางสาธารณะโดยส่วนตัว แล้วผลการศึกษาในงานนี้เป็นยังไงบ้างคะ
จริงๆเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากนะคะต้องเกริ่นก่อนว่าจริงๆแล้วการศึกษาเนี้ยมันไม่ใช่การศึกษาที่เป็นเรื่องใหม่ ในหลายๆประเทศเขาก็มีการทำไปแล้วด้วยเหมือนกันนะคะเพียงแต่ว่าเรื่องนี้ยังอาจจะยังไม่เคยทำในประเทศไทยมาก่อนซึ่งโดยปกติแล้วเวลาเราพูดถึงกลุ่มประเทศที่พัฒนาแล้วหรือแม้แต่กระทั่งประเทศที่เป็นอาจจะกำลังพัฒนาแต่อยู่ในแถบเอเชียด้วยก็ตามเราจะรู้กันว่าคนโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะมีการเดินทางแบ่งออกเป็น2โหมดหลักๆก็คือโหมดที่ใช้รถโดยสารสาธารณะกับโหมดที่ใช้รถยนต์ส่วนบุคคลซึ่งถ้าเกิดเป็นกลุ่มประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ยเขาก็จะเดินทางโดยรถโดยสารสาธารณะกันซะเป็นส่วนใหญ่
อืม อืม
ไม่ค่อยมีใครเดินทางโดยรถยนต์ส่วนบุคคลถูกต้องใช่ไหมคะผิดกับในเขตกรุงเทพมหานครเราจะเห็นได้ว่าการจราจรค่อนข้างแออัดมากใช้รถยนต์ส่วนบุคคลจะเป็นส่วนใหญ่ซึ่งงานวิจัยที่เขาเจอกันเนี่ยเขาก็จะพบว่า รถยนต์ส่วนบุคคลนะคะคนขับรถเนี่ยมักจะมีสุขภาพกายแล้วก็สุขภาพจิตที่แย่มากกว่าคนที่เดินทางโดยรถยนต์พวกรถโดยสารสาธารณะโดยทั่วไป
อืม
แต่ในกรณีงานวิจัยของแอมเนี่ยจะค่อนข้างเจอที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงมากก็คือเราเจอว่ากลุ่มคนที่เดินทางโดยรถยนต์โดยรถสาธารณะทั่วๆไปอะค่ะอย่างเช่นอาจจะเป็นรถเมล์รถสองแถวหรือว่ารถตู้ก็ตามนะคะจะมีผลทำให้เกิดปัญหาสุขภาพจิตแล้วก็สุขภาพกายที่ค่อนข้างหนักหน่วงมากกว่ากลุ่มคนที่เดินทางโดยรถยนต์ส่วนบุคคล
อืม
ซึ่งเป็นเรื่องที่แปลกมากก็คือตรงกันข้ามโดยสิ้นเชิงแต่ถามว่าในมุมมองของกลุ่มคนที่เดินทางโดยปกติทั่วไปในเขตกรุงเทพมหานครเนาะ
อืม
ก็อาจจะมองว่ามันก็ดูเป็นเรื่องปกติแล้วเพราะว่าเราต้องเผชิญกับการจราจรที่ค่อนข้างแออัดมาก
อืม
แล้วรถโดยสารสาธารณะกับรถยนต์ส่วนบุคคลเราก็ใช้ถนนร่วมกันเราไม่ได้มีเลนพิเศษใช่ไหมคะเราไม่ได้มีระบบอะไรที่จะเอื้ออำนวยให้กับรถโดยสารสาธารณะมากเป็นพิเศษขนาดนั้นในขณะเดียวกันเราก็จะเห็นว่ารถโดยสารสาธารณะระบบ
อืม
ต่างๆในประเทศไทยโดยเฉพาะในกรุงเทพมหานครเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เอื้ออำนวยให้กับผู้โดยสารมากขนาดนั้นเช่น
อืม
เราอาจจะยังไม่สามารถเช็คได้นะคะว่ารถที่กำลังจะมาถึงเราเนี่ยมีที่นั่งหรือเปล่าว่างหรือเปล่าโดยเฉพาะในช่วงเวลาที่มันเป็นการเดินทางที่แออัดช่วงเช้าหรือว่าช่วงเย็นเป็นต้นบางครั้งเราต้องขึ้นไปยืนอยู่บนรถโดยสารสาธารณะเป็นระยะเวลานานๆโดยเฉพาะกับรถโดยสารที่อาจจะเป็นรถเมล์สีแดงที่ไม่มีระบบปรับอากาศด้วยใช่ไหมคะ
อ๋อ อืม อืมค่ะ
อากาศในประเทศไทยก็ร้อนด้วยเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะไม่ใช่สิ่งที่ดูน่าแปลกนักสักเท่าไหร่ว่ากลุ่มคนที่โดยสารโดยรถโดยสารสาธารณะเนี่ยจะมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพจิตและก็สุขภาพกายที่เยอะมากกว่าแต่ในขณะเดียวกันสิ่งหนึ่งที่เราเจอแล้วค่อนข้างสอดคล้องกับงานวิจัยที่ผ่านๆมาในต่างประเทศก็คือเราเจอว่ากลุ่มคนที่เดินทางโดย Active Mode นะคะ Active Mode ก็คือกลุ่มที่ใช้แรงกายเช่นการเดินหรือว่าการปั่นจักรยานเป็นต้นกลุ่มเหล่านี้เนี่ยจะเป็นกลุ่มที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพจิตแล้วก็สุขภาพกายน้อยกว่ากลุ่มคนที่เดินทางโดยรถโดยสารส่วนบุคคลซะเป็นส่วนใหญ่
อืม ฮะ อืม
ใช่ค่ะอันนี้ก็เป็นหลักๆที่เราเจอมา
น่าสนใจมาก <chuckles>
ใช่ค่ะแต่ถ้าเกิดมุ่งเน้นไปถึงเรื่องของกลุ่มเด็กนักเรียนนะคะที่เราสนใจคือเราดูว่าระยะทางแล้วก็ระยะเวลาเนี่ยมันมีผลด้วยหรือเปล่าซึ่ง
อา อืม
สิ่งนี้ที่เราเจอก็คือสอดคล้องกับงานในต่างประเทศเหมือนกันนะคะว่ายิ่งเราเดินทางระยะทางที่ไกลมากขึ้นหรือว่าเดินทางโดยใช้ระยะเวลาในการเดินทางที่นานมากขึ้นเนี่ยมันก็จะมีผลต่อสุขภาพจิตแล้วก็สุขภาพกายตามสูงขึ้นไปด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้น สิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกได้เลยก็คือว่ามันเชื่อมโยงนะคะก็คือระบบขนส่งเชื่อมโยงกับระบบการศึกษาในประเทศไทยด้วยเหมือนกัน ส่วนใหญ่แล้วเวลาคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองใช่ไหมคะอยากจะส่งบุตรหลานไปโรงเรียนก็มักจะเลือกโรงเรียนที่ดีที่สุดให้กับบุตรหลานอยู่เสมอเพราะฉะนั้นเราอาจจะไม่ได้คำนึงถึงว่าโรงเรียนที่เราเลือกเนี่ยมันไกลจากบ้านมากน้อยขนาดไหนในขณะที่บุตรหลานเองต้องเดินทางก็ต้องเผชิญกับการจราจรที่แออัดแต่ก็คือต้องเดินทางไกลมากขึ้นหรือว่าใช้ระยะเวลาในการเดินทางมากขึ้นซึ่งเขาก็ไม่ได้มีทางเลือกด้วยเพราะเขาไม่สามารถที่จะเดิน
อืม อา อืม
โดยใช้ Active Mode ได้ไม่สามารถเดินเท้าหรือว่าไม่สามารถปั่นจักรยานไปได้อีกอันนี้ก็อาจจะเป็นประเด็นที่มันสืบเนื่องต่อกันมาค่ะ
อืม อ๋อนี่แบบว่าใช่ไหมคุณพ่อคุณแม่แต่ละคนก็อยากจะเลือก โรงเรียนที่ดีที่สุดแต่ว่าบางทีอาจจะอยู่กันคนละฟากหนึ่งของเมือง่
ใช
ก็อาจจะส่งผลกระทบอะไรต่างๆที่ตามมาได้นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วอาจารย์เนี่ยมีข้อเสนอแนะ ไม่ว่าจะเป็นในเชิงนโยบายหรือในเชิงปฏิบัติอะไรต่างๆที่แบบ ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือว่าภาคเอกชนหรือแม้กระทั่งตัวคุณพ่อคุณแม่สำหรับบุตรหลานเองเนี่ยเรามีข้อเสนอแนะสำหรับงานวิจัยนี้ในประเด็นไหนได้บ้างคะ
อืม ค่ะคือจริงๆแล้วระบบขนส่งเนี่ยในกรุงเทพมหานครนะคะมันมีการพัฒนาขึ้นอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วนะคะซึ่งก็จะเห็นได้ว่าเรา มีการพูดถึงเรื่องประเด็นของระบบขนส่งที่อาจจะมาไม่ตรงเวลาผู้โดยสารอาจจะไม่สามารถตรวจสอบได้ว่าเมื่อไหร่รถที่ฉันรอจะมาถึงป้ายที่ฉันกำลังยืนอยู่ตรงนี้ซึ่งแอบมองว่าจริงๆกรุงเทพมหานครมีความพยายามที่จะพัฒนาระบบตรงนี้เราอาจจะสังเกตเห็นได้ว่ามีหลายๆป้ายรถเมล์นะคะเริ่มมีการทำแล้วว่ารถเมล์สายไหนที่กำลังจะเข้ามาถึงหรือเราต้องรออีกนานแค่ไหนกว่าที่รถเมล์สายที่เรากำลังรอเนี่ยจะมาถึงเราเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยได้รวมไปถึงตัวพวกแอปพลิเคชันต่างๆนะคะที่แอมเคยเห็นก็คือมีการพัฒนาขึ้นและเพื่อที่จะทำให้ผู้โดยสารรู้สึกได้ว่าฉันจะต้องใช้เวลาในการเดินทางหรือว่าฉันควรจะต้องไปถึงป้ายรถเมล์ภายในเวลาเท่ากับเท่าไหร่เพื่อให้ทันกับรถเมล์ที่ฉันกำลังจะรออยู่ซึ่งตรงนี้ก็อาจจะเป็นผลดีอย่างหนึ่งที่จะทำให้น่าจะดีกับสุขภาพจิตเพราะว่าถ้าเกิดเวลาเรารอนานๆบางทีมันก็เสียสุขภาพจิตได้เช่นเดียวกันตรงนี้ก็อาจจะเป็นผลดีกับผู้ที่รอคอยนะคะส่วนในแง่ของระบบอื่นๆก็คือเราอาจจะเริ่มเห็นว่ากรุงเทพมหานครมีความพยายามที่จะขยายระบบการเดินทางทางรางให้ได้เยอะมากขึ้นซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เห็นแบบตลอดช่วงระยะเวลาที่ผ่านมามีการกระจายไปหลากหลายสีมากยิ่งขึ้นตรงนี้ก็อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่ช่วยได้เช่นเดียวกันก็อาจจะเป็นทางเลือกให้กับผู้เดินทาง
อืม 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 อ่า
แทนที่จะอาจจะต้องรอเบียดเสียดอยู่ตรงรถโดยสารสาธารณะก็อาจจะย้ายทางเลือกไปเป็นการใช้รถไฟฟ้าหรือว่าใช้รถไฟใต้ดินแทนเป็นต้นอันนี้ก็อาจจะช่วยได้ส่วนในแง่ของเรื่องที่เชื่อมโยงไปกับกลุ่มเด็กนักเรียนหรือว่ากลุ่มระบบการศึกษานะคะจริงๆก็ต้องบอกว่ากรุงเทพมหานครมีความพยายามอยู่แล้วที่จะหลังๆมาถ้ามีใครติดตามข่าวก็จะเห็นว่าเริ่มมีการจำกัดนะคะ จำนวนโควต้าให้กับเด็ก
อื
พื้นที่ให้ได้เยอะมากขึ้นนะคะแทนที่โรงเรียนจะเปิดสอบรับเด็กนอกเขตพื้นที่ใช่ไหมคะก็จะกลายเป็นว่าเราพยายามที่จะทำให้รับเด็กในเขตพื้นที่ได้เยอะมากขึ้นซึ่งนั่นหมายความว่าเด็กที่อาศัยอยู่ในเขตรอบโรงเรียนตรงนั้นก็มีโอกาสที่จะได้เข้าโรงเรียนที่ใกล้บ้านตัวเองได้เยอะมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันแต่ในขณะเดียวกันมันก็อาจจะมีปัญหาอีกนะว่าการที่เราเข้าโรงเรียนใกล้บ้านไม่ได้บ่งบอกถึงคุณภาพของโรงเรียนตรงนั้นซึ่งเป็นสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองกังวลใจมากเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็อาจจะเป็น
ม อืม อืม
ประเด็นคำถามต่อไปยังกรุงเทพมหานครว่าจะมีความ มีการวางแผนยังไงที่จะทำให้ทุกโรงเรียนนะคะในทั่วเขตกรุงเทพมหานครหรือแม้แต่กระทั่งในจังหวัดอื่นๆด้วยเช่นเดียวกันมีคุณภาพที่ใกล้เคียงกันไม่ได้มีความแตกต่างกันมาก
อืม อืม
ซึ่งตรงนี้ก็อาจจะทำให้ผู้ปกครองเริ่มเล็งเห็นแล้วว่าไม่ได้มีความจำเป็นต้องส่งลูกไปเรียนไกลเพื่อที่จะทำให้ลูกได้ไปสู่โรงเรียนที่มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นอันนั้นก็อาจจะเป็นประเด็นหนึ่งด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
อ๋อมีประเด็นที่มีความ น่าสนใจในหลาย ๆ เรื่องแล้วก็มีการที่ได้เอาไปปรับใช้ในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นระบบ บอกตัวเลขบอกทางหรือแอปพลิเคชันต่างๆ ที่จะ
ใช่ค่ะ
พยายามที่จะพัฒนาตัวนี้กันมานะคะ
ค่ะ
เราก็รอติดตามในส่วนของ งานวิจัยที่จะมีต่อเนื่องกันมาอย่างที่อาจารย์แอมได้ว่ามันจะมีประเด็นอะไรที่จะสามารถที่จะ ต่อยอดแล้วก็เอาไปเป็นเรื่องของไม่แน่ในอนาคตอาจจะมีแอปพลิเคชันหรือมีนโยบายอะไรบางอย่างที่มีการพัฒนาต่อยอดในเรื่องโดยเฉพาะเรื่องของเกี่ยวกับ น้องๆเด็กๆนักเรียนนะคะ
ค่ะ
ค่ะวันนี้ก็ขอบคุณอาจารย์ณัฐณิชาฉายรัศมีนะคะมากนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันในอีก เรื่องถัดๆไปนะคะฉะนั้นถ้าท่านสนใจก็ กดไลค์กดแชร์สำหรับคลิปของตัวคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัย Kasetsart ได้นะคะวันนี้ขอบคุณอาจารย์แอมมากเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ